รู้จักไททานิกหรือเปล่าอินเตอร์ รู้จักไหม
พี่เต๋าแค่อก
อินเตอร์ไม่รู้จักไททานิก
ไม่หรือว่าให้อินเตอร์เฉียงตัวฝั่งนี้นั่งพิงพี่เต๋าแล้วเฉียงขาฝั่งนี้ ดีทั้งคู่เลยหนึ่งสองสาม
เหมือนอะไร อินเตอร์ ทำไมมือที่ปากชมพู
เข้ากับฉีกชุดเลย
นี่ทรงผมอะไรลูก
ส่งรอทำงาน
ทรงทำงานทรงรอทำงานนี่โอ้โหสีชมพูแป๊ดเลย นี่พี่แจงอินเตอร์รู้จักไหมคนนี้นี่ช่างหน้าใหม่นะคนนี้เพิ่งเข้าวงการ
เดี๋ยว ใจเย็นก่อน
นี่คนนี้แต่งพี่เต๋าตั้งแต่ตอนเป็น AF เลยนะอินเตอร์
ใจเย็นก่อนนะ ใจเย็นก่อนนะแล้วอินเตอร์อยากใช้สีไหนบ้าง
อินเตอร์ยังไม่เกิดตั้งตอนนั้น
โอ้ยอินเตอร์ก็ยังไม่เกิดจริงเหรอ
ใช่อินเตอร์เพิ่ง8 ขวบ
ใช่อินเตอร์ยังไม่
ผมเข้า AF อินเตอร์ยังไม่เกิดเลย
ดูหน้าอินเตอร์ก่อนหน้าอินเตอร์อึ้งมาก
ตอนนั้นปีอะไร
2554 เกิดยัง
ยังหนูเกิด5
นั่นไงพี่เข้าวงการอินเตอร์ยังไม่เกิดเลยกำลังท้องอยู่ แม่บอกกวอยู่แม่มีคนมาจีบพ่อ เนี่ยคุยตลอดเลยเนี่ย
เมา
จีบแม่พ่ออินเตอร์
พ่อเมาอยู่
แม่นั่งอยู่นู่นไม่กล้าอยู่แล้ว
อะไรนะฮะอย่าระแวงอย่า ไปชวนไปเขาใหญ่เหรอ
หน้าไม่พร้อมออกสื่อนะคะ
โอ้
ห้ามถ่ายนะคะแฟนคลับไม่ได้เลย
วันนี้เรามาทำอะไรคะอินเตอร์
วันนี้เรามาถ่ายนิตยสาร
ปกอะไรคะ Kazz คิด
คิด
ซึ่งพี่เต๋าก็ลงเหมือนกันแคสคิดหน้ายังเด็กอยู่
พี่เต๋าก็เป็นคิด
คิดอะไร
คิดอะไรน้องคิด
คิดไม่ออก นี่คืออะไรคะ อันนี้คือเลือกให้ใคร
เลือกให้ตัวเอง
เลือกให้ตัวเองแล้วเล็งที่พี่ทำไม
หมดไปเหรอ
อ๋ออะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
หมี
อ๋อ มีเยอะเลยนี่ของใครครับเนี่ย
ของกองค่ะเอาไว้ให้น้องเลือก
อินเตอร์ชอบอะไร
ถูกใจเลย
ฮะ ใส่ตุ้มหูเหรอครับ
เขาเลือกเลยค่ะชอบอันไหน
พี่เต๋าจะเป็นที่คาดหู
เอาไปในนี้ ใส่ได้ไหมเนี่ย ไม่ไหวนะ ไม่น่ารอด หมีไงหมี ร้านลูกแบดอ่ะ นี่ไงลูกแบดนะ เหมือนอะไร เหมือนไหมอินเตอร์ดู เป็นไง
มีความแบบพยายาม
ใช่ตัวเดิมใช่ไหมครับ คืออะไรวะเนี่ย
ไป
อ่ะเดินถ่ายก่อนชอบไหม
อันน้องนิววันนี้ค่ะ
ได้จ้ะมาพี่ปล่อยทีนึงนะนิดเดียวนิดเดียว แบบเมื่อกี้เลยมือแบบเมื่อกี้ โอเค มีตัวขึ้นดีนั่นแหละดี นี่นะ ดีพี่เต๋า ดีพี่เต๋ารอเลย
มันปิ้นใช่ไหมคงปิ้นใช่ไหม รู้จักไททานิกหรือเปล่าอินเตอร์ รู้จักไหม
พี่เต๋าแค่โอ้โห
อินเตอร์ไม่รู้จักไททานิก
น้องอินเตอร์เกิดน้องอินเตอร์ยังเกิดไม่ทัน AF พี่เต๋าเลย แล้วจะไปถามหาใครทันดี
อินเตอร์รู้จักสุริโยไทยไหมลูก บางระจัน
พี่ต่อครับเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวนิดเดียวครับ
โอ้โหนี่นึกว่าอ้ำพัชราภายาย่าหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห นี่มันลิซ่าเนี่ย เฮ้ยเอาเป็นนี่เหมือนลูกออสเลย สุดยอด นี่ครับเบื้องหน้าเป็นอย่างงี้ฮะเบื้องหลังมีคนดันอยู่ <laughs> สองคนเลยเหรอโอ้ย อินเตอร์ต้องใช้สองคนเลยเหรอ หยอกหยอกหยอก เจอกันวันพฤหัส เอ้ยศุกร์เสาร์
พี่เต๋ากินนะสวยแล้วนะครับ อย่างนี้
นี่แหละเขาพูด
ดีน่ารักเลย
วันนี้ฮะถ่ายแบบ Kazz Clip นะครับ
เขาไหวเรามันได้
ไว้ผมได้อินเตอร์มาเป็นแขกรับเชิญ ถ้าไม่มีพี่อินเตอร์ไม่มาถ่ายนะปกเนี้ยบอกให้ เพราะพี่เป็นเด็กอินเตอร์โตแล้ว
ดูหน้าน้องดูหน้าน้อง
แอคแบบ โอ้ยหนักจัง หยอกหยอกหยอก
น่ารักมาก
ดีครับ1 2 3พี่ต๋องพี่เต๋า ดีจะมองกล้องนะ
ยื่นเลยลูก ไม่เห็น เป็นแนวตั้ง น่าจะเห็นแค่ครึ่งเดียวป่ะเห็นที่ไหนถ่ายแค่
ไม่หรือว่าให้เฉีกตัวฝั่งนี้นั่งพิงพี่เต๋าและฉีกขาฝั่งนี้ ดีทั้งคู่เลย1 2 3
ถ่ายเสร็จแล้วเย้ ฝากติดตามด้วยนะครับผมใน Kazz Kids นะครับปีหน้านะฮะ แย่ เดือนมกราเนาะ อันนี้แน่ลงเดือนมกราเนาะไม่ใช่ปีหน้านะ ปี 2021 นะครับเจอกันนะครับ
มาดิก๊อต จะเข้าก็เข้าแล้ว
โอเคครับ1 2 3ครับ1 2 3ขอคิดกันอีกนิดนึง
ใครมาเนี่ย